พร้อมแล้วลิ้นมาฮะ ใช้ลิ้นอย่างเดียวนะฮะ ครับสำหรับใครที่ตอบถูกหมดรับไปเลย 10,000 บาทครับผมนะฮะเราจะมีตัวนี้ปิดไว้นะฮะอันนี้น้องโมนะฮะ ทักทายกันด้วยบรรยากาศข้างบนดาดฟ้าวิวดีดี นะครับผมอันนี้จะมองไม่เห็นนะน้องโมใส่ไว้นะครับผมน้องไม้นะฮะ นักร้องนะครับผม พี่ป๊อปช่างศักดิ์เมืองขอนแก่นนะครับ นี่อันนี้สักกันอะไรฮะเนี่ย
อะไรครับ
เนี่ยสักกันอะไรเนี่ย
ผมลืมมุกครับผม
ไม่เป็นไรครับผม ครับผมเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นแต่พี่เห็น
เห็นอะไรคะ
ฮะ
เห็นอะไรคะ
ว่าเห็นจังเลยอะ
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะ ไม่มีใครเห็นนะ อันดับแรกเลยฮะง่ายๆนะครับผม เราจะให้สัมผัสดูว่าคืออะไรนะครับ คนแรกน้องโมนะฮะใช้ลิ้นนะครับใช้ลิ้นอย่างเดียวมาเลย ใช้ลิ้นอย่างเดียวนะฮะ
กล้วยค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้รอบสองนะฮะเรายังจะไม่ให้บอกนะครับ
เอาที่น้องโมเลียเมื่อกี้ให้ผมเลียต่อได้ไหมครับ
อะไรนะฮะ
ที่น้องโมเลียเมื่อกี้
อ๋อ ลองดูดิ
กล้วยครับ
เว้ยก็ตอบถูกแล้วเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะถามข้อที่สามเลียที่สองนะฮะเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวนะครับผม นี่ นะครับเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวให้ผู้หญิงก่อนแล้วกันนะครับ ใช้ลิ้นครับน้องโมฮะ ยาวๆกว่านี้ครับ
มันอยู่ไหนอ่ะพี่ อะไรอ่ะ
อีกรอบไหม
อะไรอ่ะ
ขออีกรอบใช่ไหม ขออีกรอบมา แลบลิ้นแลบลิ้นยาวๆ เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ
ให้ตอบเลยไหมคะ
หรือว่า พอหรือยังอย่าเพิ่งตอบพอหรือยังหรือว่าจะเอาอีก
พอแล้วค่ะ
พอแล้วนะฮะ น้องไม้ แลบลิ้นเลยครับ และอย่าเพิ่งตอบนะฮะ เอาอีกไหม
ขออีกครับ
ขออีกเนาะ
พอแล้วครับ
นะฮะเราจะให้สามครั้งนะฮะให้ลิ้นสัมผัส3 ครั้ง เท่านั้นนะฮะพี่ป๊อปนะฮะ อย่าโกงตัวเองนะครับหลับตานะครับ
อะไรวะ
ให้3 ครั้งนะครับ3 ครั้งอย่าเพิ่งตอบนะฮะ
ขออีกทีครับขอค้างไว้นะครับ อ๋อรู้แล้ว
ดูแล้วนะพอแล้ว
รู้แล้ว
นะครับ โอเคอะไรครับ
มันเหมือน ตะเกียบที่เป็นเหล็กหรือเปล่าคะ
ตะเกียบที่เป็นเหล็กนะฮะอันนี้คือตอบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เย็นๆเหมือนช้อนนะพี่
ช้อนนะฮะ ช้อนพี่ป๊อป
อ่า ผมตอบเหมือนน้องโมอะครับผม
ช้อน
มันเหมือนตะเกียบ น่าจะเป็นตะเกียบนี่แหละตะเกียบมะตะเกียบพลาสติกหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เป็นไร
อ๋อเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน่อยได้ไหม
ครับผม
มีสองอย่างผมคิดคือตะเกียบแล้วก็ปากกา
โอเคครับตะเกียบปากกา
เออน่าจะ
ตะเกียบปากกานี้คือช้อนโอเค เราจะเฉลยตอนสุดท้ายตอนเปิดตานะครับอ่ะต่อไปเลยครับผม ต่อไป นะฮะ โอเคนะครับ น้องโมฮะ แลบลิ้นเลยครับ
อืม
อีกไหม
อีกค่ะ
อีกไหม มา
พอแล้วค่ะ
พอแล้ว มาไหม
โอเคครับ
โอเค
อะไรอ่ะ
มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> อีกนะ
เอาด้านที่คนอื่นยังไม่เลียนะครับ
แค่ใช่ครับ อีกไหมครับ
เหี้ยอะไรวะ
สัมผัสได้เยอะๆเลยนะฮะสัมผัสได้เยอะๆเลยอ่ะด้านข้างก็ได้อ่ะ
กินได้หรือเปล่าวะเนี่ยขออีกทีนึงครับ
อะไรอ่ะ
กินได้นะฮะ ทุกอย่างที่ผมให้ดูนี่กินได้หมดนะครับ
เอาโอเคเอา
อ่า
โอ้ตอบว่า
มะเขือยาวหรือเปล่าคะ
คนที่สองคุณไม้ครับ
แตงกวาครับ
คุณไม้แตงกวา พี่ป๊อปครับ
มันต้องเป็นผักนี่แหละดูทรงแล้วน่าจะเกี่ยวกับผักนี่แหละ
ตอบได้เลยครับ
น่าจะแตงกวาเหมือนกัน
แตงกวาเนาะโอเค พร้อมหรือยังเนาะอันต่อไปนะครับผม น้องโมครับ
อืม
ฮะ
อะไรอ่ะ
แลบลิ้นเลยครับ
อืม อะไรอ่ะ ขออีกทีได้ไหมคะ
ผมจะบอกว่าที่ผมให้ทุกท่าน ลิ้นแตกนี่คือ เกี่ยวกับพืชพันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับนะ
คิดไม่ออกเลยอ่ะ เหมือน ขออีกรอบได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่นานๆได้ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
โอเค คุณป๊อป อ้าว อีกฝั่งแล้วกัน
เชี่ย มันเป็นผักนี่แหละเดี๋ยวผมอีกทีหนึ่งผมกัดได้ไหมเนี่ยเลียได้อย่างเดียวใช่ไหม ผมไม่เลียแล้วผมขอดมกลิ่นเลยขอดมกลิ่น เดี๋ยวขอเรียนอะไรบ้าง
อ่า
ไม่มีขนด้วยวะ
เออมีคน
อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งครับ
เดี๋ยวขอ มันมีใบแตงปากผมอะใช่ไหม
มันเป็นรากครับ
รากเหรอ
ครับผม แต่บอกได้เลยว่าอันนี้ใหญ่ พอยังครับ
เอาเลยครับ
โอเคยืมไหมเอาไหม
อะไร
อืม อีกไหม
ครับ
อ่ะ เอาอีกไหม
เอาแล้วครับ
น้องโมครับเชิญครับ
อืม เหมือนหัวไชเท้าหรือเปล่าคะ
คนที่สองพี่ป๊อปครับ
ไม่มั่นใจเลย แต่ว่า ผมไม่รู้จักชื่อมันนะครับน่าจะเป็น
ตอบได้เลยครับ
แครอทไหมเอาแครอทดีกว่า
คุณไม้ครับ
ผมก็ว่าไม่แครอทก็หัวไชเท้า สอง
เอาสักอย่างครับอะไรก็ได้ครับ
หัวไชเท้า
ต่อไปครับผม โมจิครับ
คืออะไรอะ ขออีกรอบได้ไหมคะ
ได้ครับแลบลิ้นเลยครับ
อ้าว มันคืออะไรอ่ะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ
โอเคเนาะอ่ะ
อะไรวะ
อ่ะ
ขออีกทีครับ
เป็น อีกที
โอเคครับ
อันนี้
แต่เรายังไม่เฉลยนะ
ผมขออีกทีหนึ่งอันนี้
ได้ครับ
อะไรอะ เหมือน มะม่วงเหรอเหมือนปลายมะม่วงเหรอ
ตอบได้เลยครับ
อ่ะมะม่วงแล้วกันค่ะ
มะม่วงเหมือนกันครับอันนี้
น้องไม้
ผมว่าแมงแตงกวา
แตงกวานะครับ เอาเลยครับ
อืม เอาใหม่ได้ไหมคะ
เอาเลยครับ อีกรอบไหม
ค่ะ คิดไม่ออกมันอยู่ในเนี้ย กลิ่นคุ้นมากเลยอ่ะ
คุณไหม
คุ้นค่ะ
<laughs> เอาอีกไหม
อีกรอบหนึง
อ่ะ
โอเคโอเค
โอเค
ตัวนี้มั่นใจมากอันนี้
ขออีกรอบครับ
<laughs>
มั่นใจสุด
เชิญครับ
มะละค่ะ
พี่ป๊อปครับ
ๆมะยม
มาละแน่นอน
อันต่อไป น้องโมครับ
โอเคค่ะ
รู้แล้ว
แตงกวาค่ะ
พี่ป๊อปครับ
ครับผมตอบเหมือนกันครับ
เหมือนกันครับแตงกวา
เหมือนกันนี้ ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ แต่ปลายแหลมเปียบอ่ะ
อืม ปลายแหลมนี่ต้องระวังลิ้นไหมเนี่ย
ไม่ครับกินได้หมดเลยเป็นธัญพืชหมดเลย
อืม ขออีกทีได้ไหมคะ
บอกได้เลยว่าจะเอาด้านข้างด้านหน้าด้านอะไร เอาด้านข้างไหม
ไม่ค่ะพอแล้วค่ะ
พอแล้วพี่ป๊อปครับ
มันเอาอีกด้านหนึ่งได้ไหมครับ
อ่ะได้ด้านข้างนะ
ผมอีกทีหนึงครับ โอ้ไอผมรู้ว่ามันคืออะไรแต่ผมไม่รู้จักชื่อมัน
อ่า อ่า
คนมันคืออะไรวะ
ไหนวะ
อันนี้ด้านข้างอันนี้เมื่อกี้
อ๋อนี่เหรอ
ด้านปลายมัน
อะไรอะ
น้องโมครับ
เป็นพริก
ฮะ
พริกก็ได้ค่ะ
น้องโมตอบพริกคุณป๊อปครับ
คือผมรู้ว่ามันคืออะไรแต่ผมไม่รู้จักชื่อมันมันเขาจะเอาไว้ลวกเป็นผักลวกครับข้างในจะเป็นเม็ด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 น้อยๆแล้วมันเมือกๆอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้
แล้ว แล้ว น้องไม้
มันจะเหมือน ถั่วอะไรสักอย่างพี่ มันจะเป็นต้น ที่เขาเอาไว้ลวกที่พี่ป๊อปพูดแน่นอนเลยผมว่ามันจะมีขนๆด้วยเห็นไหม
ใช่เหลี่ยม
แล้วเป็นสี่เหลี่ยม
อะไรอ่ะ
อ่ะน้องโม
อืม อ่ะทำไมมันสากลิ้นจังเลย <laughs> อีกด้านได้ไหมคะ
อีกด้านหรือเอาข้างหรือยังไง
เอาข้างค่ะ
ข้างอ่ะ
พอแล้วค่ะ
โอเคพี่ป๊อปครับ
หนึ่งนะครับผมขอดมหน่อย
มันเหมือนอะไรนะ
อืม ขอดมอีกทีนึงได้ไหมครับขอดมไม่เฉย
ได้ครับ
อะไรวะ
เคย
โมครับตอบเลยครับ
เหมือนไอ้นี่แหละเหมือนแตงไม่ล้างเลย
ฮะ
<laughs> เหมือนแตงกวาไม่ล้างเลยอะ
แตงกวาไม่ล้างพี่ป๊อปครับ
ไม่มั่นใจ ขอตอบบล็อกโคลี่แล้วกัน
บรอกโคลี่ไหมครับ
มะเขือครับมะเขือยาวพี่
โอเค อันแรกคืออะไรนะกล้วยใช่ไหมครับ
กล้วยค่ะ
อันแรกกล้วยถูกทุกคนเลยเพราะยังไงมันก็ได้อันที่สอง อ่ะที่ตอบว่าอะไร
จำไม่ได้
อันที่สองอ่ะ
โอ้จำไม่ได้ครับ
อันที่สองมันมีอยู่ที่ตอบว่าช้อนตะเกียบอะไรกันอ่ะ
อ๋อ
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 ตัวนี้นะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยตะเกียบ
นี่คือพริกนะครับ
พริกหยวก
<laughs> มันเย็นๆน่ะเหมือนเหล็กอ่ะ
อันนี้ที่ตอบ
นี่แหละ
นี่ไอ้นี่แหละ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่ลวกเขาเรียกว่า
หนามเลียบ
ลูกกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบหนามเลียบ
เออ
กระเจี๊ยบ นี่ ตอบถูก
ว่าแล้ว
แล้วอะไรอีกที่ ไอ้ที่มีขนตอบอะไรนะ
ไอ้ที่มีขน
นี่
ก็จะ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
<laughs> หัวไชเท้า
ถูก
โอ้ตอบว่าอะไรวะ
แครอท
แครอท
<laughs>
ผมตอบหัวไชเท้ากับแครอท
แครอท อันนี้คือแครอท
แครอทอันที่เท่าไหร่แล้วครับ
นี่
อืม
เดี๋ยวเราไปไล่ดูนะฮะ แตงกวา นะครับผม แล้วก็นี่
ฮะ
อันนี้
คืออะไรคะ
บวบฮะ
บวบ
บวบ
ไม่มีใครตอบถูก
อ๋อไออันสุดท้ายใช่ไหมคะบวบ
ใช่ อันนี้
นั่นแหละ
มาละ
ไม่มีมะยมใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่ยอมโอ้โหลูกใหญ่ขนาดนี้ไม่ยอมได้ไงวะ
<laughs>
ทดสอบลิ้นสัมผัสนะฮะว่าใครจะดีกว่ากันนะครับผมขอบคุณมากๆแล้วกันนะฮะขอบคุณพี่ป๊อปขอบคุณน้องไม้ขอบคุณโมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เอาไปคนละ20 บาทพอ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ